ก็จะมาแชร์ประสบการณ์สัมภาษณ์งานกับบริษัทญี่ปุ่นที่สัมภาษณ์ไปทั้งหมดประมาณ 5 รอบเลยทุกคน ด้วยความบริษัทญี่ปุ่นค่ะ ส่วนใหญ่ไม่สามารถสมัครโดยตรงได้ค่ะ เราต้องใช้บริการบริษัทจัดหางานนะคะ ทุกคนแล้วก็ฝากประวัติฉ่ำเลยค่ะ เขาก็จะโทรมาสัมภาษณ์เราเป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษก่อนค่ะ หลังจากนั้นเขาก็จะสัมภาษณ์ภาษาญี่ปุ่นเพื่อทดสอบความสามารถค่ะและเขาก็จะส่งงานที่เหมาะสมกับเราให้ค่ะ ทุกเย็นหลังเลิกงานเนี่ยเราก็จะซ้อมสัมภาษณ์งานค่ะ โดยเน้นเป็นภาษาญี่ปุ่นนั่นเอง แล้วพอเราได้ที่สัมภาษณ์งานนะคะเราก็อัดตารางเลยค่ะว่าวันนี้ 3 ที่ 4 ที่อัดฉ่ำๆไปเลย อันนี้คือเพื่อนมาให้กำลังใจด้วยน่ารักมาก สัมภาษณ์งานกับทางบริษัทญี่ปุ่นนะคะ ส่วนใหญ่ก็ทั้งหมด 3 รอบนะคะ ทุกคน รอบแรกนะคะ ก็คือสัมภาษณ์กับทาง HR ค่ะ เป็นภาษาไทยแล้วก็ภาษาญี่ปุ่นค่ะ หรือบางที่ก็สัมภาษณ์ภาษาอังกฤษด้วย รอบ2นะคะก็เข้าไปสัมภาษณ์กับทางผู้จัดการค่ะ ซึ่งที่เราสัมภาษณ์มาส่วนใหญ่เนี่ยผู้จัดการจะเป็นคนญี่ปุ่นนะคะแล้วก็สัมภาษณ์กับภาษาญี่ปุ่นล้วนเลยค่ะ และรอบสุดท้ายค่ะ สัมภาษณ์กับประธานบริษัทค่ะ ซึ่งเนื้อหาก็ค่อนข้างยากนิดนึงค่ะ แล้วเราสัมภาษณ์งานเสร็จนะคะ เราก็จะมา list คำถามค่ะ ว่าเราเจออะไรบ้าง แล้วก็เป็นคำถามอะไรบ้าง แล้วเราก็แบบมาวิเคราะห์ค่ะกับ ChatGPT ด้วยว่าเออเราแบบตอบแบบนี้หรือว่าวิเคราะห์แบบนี้ดีไหมค่ะ เพื่อเตรียมตัวในการสัมภาษณ์รอบต่อๆไปค่ะ การสัมภาษณ์นะคะ เอาจริงๆ ก็คือเหมือนเป็นการไปนั่งเมามอยมากกว่าค่ะคำถามส่วนใหญ่ก็จะเจอที่แนะนำตัวนั่นแหละ อยากให้ใช้ความจริงใจนะคะ แล้วก็ยิ้ม คือสัมภาษณ์ไปยิ้มไปให้กรรมการเขินเลยค่ะ ทุกคนเป็นตัวของตัวเองมากที่สุดนะคะ แล้วก็เรื่องการแต่งกายอันนี้บอกเลยว่าสำคัญมากๆเลยค่ะ อาจจะแต่งเป็นลุคนี้นะคะ ก็คือดูแมนๆหน่อยค่ะเหมาะกับการลุยงาน หรือว่าจะเป็นลุคเลขาสาวแบบนี้เลยก็ได้ค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่ญี่ปุ่นเขาจะชอบลุคนี้มากกว่านะ ใครอยากรู้เทคนิคหรือว่าอยากรู้เรื่องอะไร ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะ จะตอบให้หมดเปลือกไปเลย